เซ็ตไม่เป็น
ไม่อยากส่องไฟฉายโว่งหรือว่าอยากไปถอนเสา เราเน้นถอนเสาไหมใครล้มปุ๊บวิ่งลุมเลย
รังแกไป
มันแก่ไป
เดี๋ยวเราก็โดน
โดนกระทืบโดนไล่ล่าฆ่ากันไม่ต้องปั่นไม่ต้องฟงไม่ต้องไฟแล้ว
แต่พี่ชอบนะพี่ชอบเล่นถอนเสาตลกดีเล่นยากดีดูก็ไม่ค่อยจะเก่งแต่อยากดัดจริตอยากเล่นถอน
อืมพันสอง พันสองแบบแทบจะการันตีโดนตีฟรีหนึ่งที
มาแล้วมาแล้วมันพร้อมแล้วก่อนที่มึงจะเล่นถอนเสาอะดิวมึงเอา perk จุกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยดีกว่า <laughs> มึงน่าจะโดนไม่น้อย
นี่ เออว่ะฟงมันแค้นแน่เลย
เรียบร้อยไม่ทันแล้ว
ห้องบอกว่าเตรียมตัวเลยอะอร่อยมากมาก
อร่อยมากป่ะโมลิเอ้ยด่านนี้ได้อยู่สี่เหลี่ยม
โอ้ยด่านนี้ฟินเลยฟินฟินบินบิน
ด่านเหี้ยอะไร
สบายสบาย
สักพักมันเป็น Trapper อ้าวไม่ด่านนี้
อ้าวชิบหายละ
ไม่โฟงมาอาจจะเล่นลินเพื่อมาแก้แค้น
เฮ้ยเอ้ยเลื่อยหมูไอ้เหี้ยไอ้หยอย
โอเคเจ มาแล้วมาแล้ว
อยู่กับนี่ อยู่โรงงานกลาง
เจมส์อันนี้ก็อยู่กลางจีนนะ
เล่นเองเดี๋ยวเล่นเอง
ได้ได้ไปปั่นได้พิมพ์ไป
ไม่ห่วง
let's go let's go let's go
โรงงาน มันอยู่โรงงานนะ
ปั่นปั่น
อยู่โรงงานเลยบ้านใหญ่เลย
อ๋อนี่
ไปด้วยกันไปด้วยกันน้ำน้ำนี่นี่นี่ตรงนี้
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย ทำไมเสียง
ใช่เหรอ
อย่าชนกู
หัวใจมันเต้น
เฮ้ยหายไปแล้ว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 
ไม่ บ้านเล็ก บ้านเล็ก
มันล่องหนได้เหรอ
นี่นี่อยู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 ่
บ้านเล็ก มันเห็นดิว มันเห็นดิวเห็นดิวไง
อะดิว
ดิวโดนแน่
เห็นดิวไงเ
ไอ้ดิว
มึงเล่นเลยมึงเล่นเลย
ห็นดิวไงเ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 ห็น
ดิวมึงเล่นเลยดิวมึงเล่นเลย
ก็
ดิวไงเห็นดิวไงเห็นดิวไง
I'm okay, I'm fine. Kinchana, Kinchana, teng neng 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 neng.
โอ้กันหน้าต่างวัดชิปชิปเอื้อ
เรียบร้อย
แม่งเอ้ย
ดิวกินช้านะ
ถอนเสาถอนเสาถอนเสาไหมถอนเสาไหม
ได้เอาปั่นมาไม่ได้เอาตอนสองมา
ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับขอใหม่นะครับช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับ
รอดิน
ช่วยหน่อยครับ
มึงมัน
เนี่ยรอดิน
ช่วยหน่อยครับ
ช่วยยาก
ช่วยหน่อยครับ ช่วยหน่อยครับเดี๋ยวไปเล่นบ้านเล็กต่อนะช่วยหน่อยครับ
เร็วเร็ว
เด้ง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 
ดึงไปเลยไปเลย
เต็ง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  ถอนเสาเออมันได้อย่างงี้
ถอนให้ด้วยอ่ะ
มึงมึงถอนเสาเร็วไป มึงถอนเสาเร็วไปมันเห็น
ฮิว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 
ฮิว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 
ฮิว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 ไม่เห็นหรอกบ้าจะมาเห็นตรงนี้เล่า
ไม่เห็นไม่เห็นไปทางโรงงานทุบเครื่องทุบเครื่องที่พี่ทำ
บ้า เออ ปอนจีน
หายแล้ว
ปอนไม่เห็นไม่เห็น
ทุบเครื่อง
มีออตายห่ากัน
ไปแล้ว ขึ้นเนินขึ้นเนินขึ้นเนินเห็นแล้วเห็นแล้วหนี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 เห็น
ตีตีติงติงติง
อีเจปั่นจะเสร็จแล้วอ่ะมึงเดือดร้อนก็อยู่สามคน
ติงติงนิ่งนิ่งนิ่ง
จริงขึ้นไอ้เหี้ย
โอ้เสาอยู่ตรงนู้นมาแล้วครับจังหวะนี้ครับวันนี้ครับ
มาแล้ว
อ่านี้ครับเขา
เจมแอบทำเครื่องระเบิดดิ
เขากลับมาครับเขากลับมาหรือเปล่ากลับมาหรือเปล่า
น้องพี่ผมจะไปช่วยพี่ทันท่วงที
ยังไม่เห็น
อานินาซาซูกิ
ติงนิ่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 ง
ไม่กลับมาไม่รู้หายไปไหน
I'm fine I'm okay I'm fine I'm okay กิงชานาสวนเขาเรียกว่าสวนเขาเรียกว่าเดินสวนที่ทีมเล่นต่อนะครับบ๊ายบายครับ ทีมครับเล่นต่อนะครับ
มาแล้วไปปอนเราไปหาที่ฮิวกันเงียบๆกันเถอะ
เฮ้ย โดนได้ไงวะไม่ไม่พ้นได้ไงวะ
ไปไปไป
วันเนี้ย
ฮิวด้วยฮิวด้วยฮิวด้วย
ดิวอยู่ไหนอะ
อยู่บ้านใหญ่
อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
บ้านใหญ่อะเดี๋ยวเดี๋ยวปอน
เออตามมา regroup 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 ไม่ทงไม่ถอนแล้วเสาเนี่ยไหนวะทุกคนหายไปไหนครับ
โอ้ยโดยไอ้เหี้ยเป็ดสองห่วย
ไม่ได้เอามองเพื่อนมาด้วย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ยดิว
ลมฮิวลมฮิวลมฮิวเรียกว่าลมฮิว
ฮิวเลยฮิวเลยฟงไปอีกทางฟงไปอีกทาง ไม่ไม่ฟงกำลังไปที่ฮิวฟงกำลัง
เอ้ยส่งมาส่งมา
ไม่เห็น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 
ไปที่คนฮิว
เครื่องสิบเครื่อง
ไม่เห็น
ทุกเครื่องทุกเครื่องไปแล้ว
เอ้ย
จะจะเจอ
แล้วปิงกูขึ้นแล้วกูโดนนะปิงกูขึ้นแล้วกูโดนปิงกูขึ้นแล้วกูโดนปิงกูขึ้นแล้วกูโดน
อยู่ไหนแล้ว เอ้ยมีไม้ข้างหน้า
ลมไม้ลมไม้ลมต้นไม้ได้เลยเพื่อน
เอาใครอ่ะ
กูไง
ปอนเอ้ย
ใครเป็นใครในอีดอก
เอ้ย เอ้ยมันปาปอนมันตามปอน
โอเคครับไปแล้วครับจังหวะนี้ครับ ไปครับจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ครับเราจะเล่นยาวครับเล่นยาวครับ
เชี่ยมาก
เร็วเล่นยาวครับ
ไป
เร็วเล่นยาวครับ
double heal เหรอ double heal เหรอ
ได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยเราไปปั่นเนินให้เสร็จเท่ากับฟินฟินบินบิน
เขาเขาเรียกว่าเล่นยาวครับ เรียกว่าเล่นยาวครับเรียกว่าเล่นยาวครับ
พี่ก็อยากปั่น
แม่งเอ้ย
ปอนอดทนแล้วกันเนาะ
เราเจอตัวนี้เราต้องแบบ
โอ้ยผมต้องวิ่งไปถอนเสาออกไม่ทัน
เจอตัวนี้เราต้องเน้นวิ่งวนอะแบบเฮ้ยมามาพี่พี่ หรือเปล่าหรือเปล่าเฮ้ย
โอ้ยโดนดิ
นิ่ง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 
พี่พี เฮ้ยสวยพี่
หิวเลย
มีไหมพับ สวยพี่
เออใช้หมดเอาสิ
เอาวันพี่
ไม่ได้ส่งไม่ได้ปั่นกันแล้ว
เดี๋ยวพี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวไป
ปั่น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 
ไม่รู้ผมปั่นตอนนี้ผมปั่น
ไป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 
ปั่นด้วยปั่นด้วยปั่นปั่นปั่น
บอกเลยว่าตอนนี้ผมจะเป็นสายปั่น
เจมปั่นเจม ปั่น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 เป็นไง
เอ้ ย เฮ้ยแหลก โอ้โหโดนไปทีนึง
เสร็จเมื่อไหร่เจมเสร็จเมื่อไหร่บอกนะ
พี่พิมพ์สู้เขาดิวไม่ปั่นนะพี่ดิวทำอะไรไม่รู้เมื่อกี้
เออเดี๋ยวไม่ปั่นครับจังหวะนี้ครับเดี๋ยวไม่ปั่นครับกลับมาแล้วครับเจม
เฮ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวนี้เล่นเองดิวไปดิวไปเดี๋ยวนี้เล่นเองไปดิวไปวิ่งเลยฉากฉีกไปเลย
ไอ้เหี้ย กูใช้กูใช้มาเป็นสี่แผ่นสามแผ่น
ฉีก ฉีก เรียกว่าฉีกฉีกไกล
ฉีกเลยดิวฉีกเลยดิวฉีกเลย
ฉีกแล้วฉีกแล้วเสื้อขาดหมดแล้วเกงขาดหมดแล้วครับฉีกขนาดนี้
เล่นให้ดูขินช้าหนา
ขอโทษแทนทุกคนด้วยแต่ว่าขอโทษแทนทุกคนด้วยมันเพื่อผมมึง
ขินช้าหนาวิ่งทั้งวันครับขินช้าหนา
มึงทำอะไรในปอน
ทั้งวันทั้งวัน
ทำอะไรยืนดู
ไม่กูเล่นเกมอื่นอยู่
บ้านไปเข้าบ้าน
บอกเลยผีตัวเนี้ยทั้งวันโคตรชอบไอหมู
มาปั่นต่อ คำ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 ไปไหนเนี่ย
กูเล่นเกมอื่นอยู่
เอาจริง หิวไว้พิมพ์หิวเลยปะ
ไอ้ฟงไม่เอาฟงไม่เอาฟงหนี
ตัวแม่อะ
พิมพ์
ฟงหนี
เขากลับมาเขากลับมาขิงชนะขิงชนะกลับมาแล้วครับกลับมาแล้วครับ
ปล่อยปล่อยปล่อยเก็บ
ฮะ
ดิวสิ เขาเห็นใคร
เขาวิ่งไปทางใครเขาวิ่งไปทางใคร
ทางใครไม่เจอใคร
เดี๋ยวอีปอนเดี๋ยวอีปอนเขาเลย
เรียบร้อยครับถอนเสา
ครับปอเร็ว
ถอนเสา ถอนเสาถอนเสาถอนเสาเสาอยู่เฉยเสาไหนเสานี่เห็นดิว
ไม่รู้ตอนนี้ผมมาเพื่อปั่นของเท่
เห็นดิว
มันไปมันไปมันไป
ตามดิวยังไง
ไม่ตามไม่จริงไม่เชื่อ
มันยังไง ไม่จริงมันจริง
ไม่จริง
ตามจริงตามจังเอาจริง
ไม่จริง จริงเหรอ
ตาม
อยู่บ้านเล็ก
จริงจ้าหนา
จริง ตามจริงตามจังโดนแน่โดนเนิร์ฟเอาเดินทางหลุมหลุมดงหลุมดึง ไม่ทัน
ไปเรื่อย
วิ่งไปโกโก้ต่อครับ
น่าจะไปทาง
โกโก้
ยาว
ตาม
เจมส์ไม่น่าจะ
ยาว
เลย
ไปทาง
ยาว
สวย
ปอนแล้วล่ะ
ยาวยาวยาว
ๆทั้งวัน
ขอโดด
ทั้งวัน
ขอโดด
วัน
ได้ไหมได้ไหมได้ครับ
ทั้งวัน ทั้งวัน
ทั้งวนทั้งเวียน
สวยๆทั้งวัน
เวียนวน
ทั้งวัน
วนเวียนตามดิวทั้งคืน
สวยๆ ได้เลย
ปอนไม่ทำ
ไป
ได้เลย
ค่าเหรอพี่
ต่อมาแล้วตรงนี้
สวย
รอแตะมืออยู่เนี่ย
มีไม้ ตรงนั้นมีมุ้ยวางแผบ
ๆเอา อยู่ไหนอะ
วางไม้ยังไง
เฮ้ยมันมาทาง
อยู่
ไป
นี้พี่
ที่เดิมเลย
ต่อ วิ่งวน
เดิมห่างบัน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 เล็ก
วนเวียน วนเวียนเวียนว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 นเวียน
เฮ้ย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  พี่บีมไม่นะพี่
วนเวียนเวียนวนอ้าว ต <laughs> รงนั้นก็หมดเลยเหรอ
แล้วมันไม่พูดด้วยนะว่าหลุด
หลุดแล้วครับ
หลุดแล้ว
แล้วไม่ไปช่วยไม่ไปช่วยอีปอนอ่ะ
ไม่มีใครช่วยปอนเลย เอ๊ะฉีกไกลเกิน
อยู่ตรงโทเทมอยู่ตรงโทเทม
เดินมาแล้วน่ะ
มาแล้วครับ
เดี๋ยวผมเล่นเองพี่กินช้านะ
กิ่งชนะติงนิ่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 ง
ไอ้ยมันไม่เอาผมพี่มันตามพี
ดิ่งเลย่ กูเห็นเลยมันเดินดิ่งมาเลย
ติงนิ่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 งไหมเพื่อนนิ่งไหมทั้งวันมาแล้วอ๋ออยู่ตรง
ไม่เอาผม
ไม่พ้น
อ้าวไม่นะพี่
ถอนฮุก
เหี้ยกูเห็นเลยว่าเดินดิ่งมา
ถอนฮุก ถอนเสาไปต่อเพื่อนไปก่อน
มัน ไอ้ไอ้พวกมันโนสนโนแคร์อะ
ไปก่อนปอน
ตีล่วงหมดแล้ว
แล้วก็เรียกก็วนกลับวนกลับ
เจมส์ที่อยู่ในร่อง
วนไป วนต่อ
ที่อยู่ในร่องข้างหน้าต่าง
ไปแล้วผมพี่พีผมมาช่วยแล้ว
มีใครเอ่อดิวสู้สู้กินช้าหนาดิวสู้เขา
เหนื่อยแล้วเมื่อกี้วิ่งทั่วแมป
อีปอนอีปอนพี่ขอทวงพี่ลุกได้ไหมปอนพี่ขอทวงพี่แบบพี่พี่ขอลุก
ปอน
ปั่นทั้งวันปั่นทั้งวัน
ทั้งวันปอนทั้งวัน
ใช่ปอนเลิศ
ไม่รู้แต่ผมผมปั่นเสร็จจะสามเครื่อง
ปอนเก่งปอนเก่งมากมึงเอากล่อง
กู
ปั่น
มากอง
ไม่รู้
อยู่คนเดียว
กันไปไหม
กูเก่งอยู่กูไม่รู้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 
เอ้ย
เฮ้ย สู้เขา
มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาตรงมาแล้ว
ไม่รู้สู้เขา
กูเอาติดติดเอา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 มาแล้วพี่ไปไป
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปจากผมแล้ว
ไปนี่ไปนู่นบ้านเล็กไม่มีมีไม้ยังไงตามใคร
ตามกูอีกแล้วเจมส์เจมส์เปลี่ยนตัวที
พี่พีม
พี่ไปผมเล่นให้พี่ผมเล่นให้พี่วิ่งเลยพี่วิ่งพี่วิ่งพี่วิ่ง
ปอนปันปอนปันปอนปัน ปอนปันโอ้โหมาแล้วเจ๊พับไม้เปล่าพับไม้เลยเปล่า
ต้องพับต้องพับต้องพับอันนี้ต้องพับ เฮ้ยโอ้โห
ร้านโทเทม
ปั่นเลย
ไม่เอาอ่ะ
ปั่นไปปั่นปล่อยยังไง
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไปไปตรงบ้านใหญ่ไปตรงบ้านใหญ่ไปแต่บ้านยง
พี่พิมพ์ บางหยงบางใหญ่
ไปแต่บ้านยงไปแต่บ้านยง
ปั่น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 
โอ้เอาเหอะอีฟอมึงจะเอากูให้ได้เลยดิ
ไปแต่บ้านยงไปตรงบ้านใหญ่ไปแต่บ้านยง ฟงไม่เอาผมมาฟงไม่เอาผม
โอ้เช็ดโอ้เช็ดระเบิด
ปั่นหนงปั่นไหน
โดนกูจุกโดนกูจุกโดนกูจุก
กูค่ะกูค่ะ
พี่ไปผมบอกให้พี่ผมบอกให้
กูค่ะ
ปอนมานี่ปอนมานี่ปอนมานี่ปอน
พี่ไปก่อน พี่ไปก่อนพี่ไปก่อนปั่นปั่นได้ได้ปั่นจากเครื่องเลยเห็นแต่หิวเฮ้ย
ฮิวทั้งวันวันนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วคะแนนฮิวเต็มล้าน
คะแนนปั่นเต็มร้อย
ปากแห้งแล้ว
<laughs> มันเต็มร้อย
ปากแห้งแล้ว
ฟงว่าปูแขวนละนี่ปั่นตัวนี้ปั่นตัวนี้กันทุกคน ปอนปอนกลับมาที่เดิม
ไหนอะ
โอ้ตรงนั้นน่ะไม่น่าปั่นสุดๆเลย
ไปไหนอะ
ฟงไปไอ้ปั่นนะไอ้ปั่นนะเฮ้ย
ไอ้ปั่นไอ้ปั่นปอนปอนแลกกันเพื่อนไป
ตอนนี้
ถอดเสาถอดเสาถอดเสา
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
ขินชานะ
มึงถอนเสามึงเจอแน่เรียบร้อยมึงถอนเสาเจอแน่
อยู่บนเสานะ บนเสาหนา
เอาเดี๋ยวไปช่วยเองเดี๋ยวพี่ปั่นเลยครับ
ให้กูปั่นมั้งเถอะไอ้เหี้ยอุปกรณ์กูไม่
เฮ้ย
กินเจอนะ
Kincana
เต็งเน่ง
teng
ชานะ
เน่งเน่งเน่ง
เออมันมาดิวมันมาดิวมันมา
โอ้ชิดติงนิ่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 ง
ปั่นไปพี่ปั่นไป
โอ้ชิดเจอดิว
พี่ขอลิงก์ มึงควรตาย
ไม่ไม่ไม่ผมไม่ตายผมไม่อยากตายผมไม่อยากตายโอ้ไม่นะ เอื้อ
ไม่ปัญหาของเราตอนนี้คือไม้หมดแมปไม้หมดแมป
เดินไปช่วยปอนปะ
ช่วยดิวเปล่า
ช่วยอยู่ไปปั่นเราไปเราไปปั่นกันเลย
กูเห็นแล้วไอ้เหี้ยกูเห็นแล้วมันมีคน
เราไปปั่นกันเลยดีกว่า
มันมีคนวิ่งมาทางกูเลย
ช่วยดิวช่วยดิวหน่อยไม่มีที่เล่นมีไม้โอ้ตายตายห่า
ปั่นตรงใส่ดี สู้เขาดิวสู้เขาไป
ชิบหายแล้ว กับบังพี่พิมพ์พี่พิมพ์บังพี่พิมพ์ผมไม่ไหวผมจะโดดกระกุบวิ่งหนีอย่างเร็ว
พี่พิมโดนเรื่อยนะพี่
อย่างเร็ว
โดน
พิมวิ่งเลยพี่
อย่างเร็ว
เลื่อยทีเดียว
อย่างเร็วเอาพี่พิมพ์จะตายห่าแล้ววะเอาชิบหายแล้ว
เนี่ยกูโดนเลื่อยทีเดียวแตก
ไม่นะ
พี่พิมพ์ไม่พี่พิมพ์ไม่โมลี่เหรอ
มีกล่องมีกล่องเขียวอะอยู่ตรงที่พี่ตายอะที่
โอ้ฆ่าเลย
Ku menahan rasa sakit, rasa sakit.
เอาเจมส์ปั่นตรงนี้เหรอ
พี่เพิ่งไปโหลดมาใครจะไปปั่นไปปั่นออกไปปั่นได้เลยนะ
กูใช้ปั่นเลยกูใช้ปั่นอย่างเร็ว
มันมาแล้วมาแล้ว
เราไม่สน
ส่วนกูหน่อยกูจะตายแล้ว
เอาเสร็จเนี่ย
นิวก่อนนะ
โอ้ยอย่างไกลฮิวฮิวฮิวกันฮิวกันฮิวกันลุมลุมฮิวลุมฮิวฮิวปอนปอน
ไป
มึงอะไปฮิวเขาสิ
มาแล้วเขามาแล้วเขาดิ่งมาแล้วเขาเขา
เราจะออกยังไงอะ
ไม่มีทางออกวงแตก
ออกทางเข้าไง
เอาฮิวก่อนเอาลืม
เอาเออก่อน
ฮิวสิ
โทษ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  มันอยู่ไหนวะพวกไปไหนวะอ้าวเงียบจัด
นั่นดิ ดูโกหกเหรอเฮ้ย
มา
เดี๋ยว
มาแล้วไปก่อนไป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 
แล้วมาแล้ว
เฮ้ยขินชานะ
แตงแนงแนงวงแตก
เองแม่กูแตก
เขาตามนู่นดีนะไปหาปั่นเออเจม
มาแล้วคนนี้อร่อยมาแล้ว
กูบอกว่ากูแตก
ไม่
ไม่นะ
กูปั่นเองหาที่ปั่นก่อน
ปั่นเลยดิวปั่นซากนู้นเลยปั่นปากนู้น
บ๊ายบาย
ไอ้
ซาก
ไอ้เหี้ย
ไอ้โดนไปโอ้โม
ถอนเสา ถอนเสา
กูโดนทุบหัว
รี่โมรี่โม
เจม
กูโดนทุบหัว
รี่
เจมแวะบ้านใหญ่ตรงที่พี่ตายได้นะพี่กล่องพี่กล่องเขียวอยู่
ได้พี่ชาย
โดน
ปั่นหมดอะ
แต่ตอน
โมลีแล้วปล่อยมันตายไปเลย
ตรงนี้ไม่มีไม้เล่นแล้ว
ไม่มีไม่มี
Kincana
แตงแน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 ง
มีไม้อยู่อันเดียว
ใจร้ายสัสสัส เจมทั้งวัน
ตอนตอนนี้แบบนี้มีไม้อยู่อันเดียว
เจมทั้งวัน
ฟงหายไปแล้วฟงหายไปแล้ว
ไม่ละไปทางดิวไปทางดิวไปทางดิวแล้วเพราะว่าหัวใจแล้ว
เอาดีๆโอ้
มีอยู่สาม
ไอ้เครื่อง
ไม่ไม่ไม่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นมันอยู่ฝั่งนู้นเจอแล้วผมเห็นเห็นออร่าเห็นออร่า
เครื่อง แต่ปอนเอาอะไรมาโอ้
แล้วเขาแล้วเขาเขามาฝั่งนี้เขามาฝั่งนี้เขามาฝั่งนี้กลับไปก่อนกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน
มีปะ
มามา
มึงให้กูตายคาที่ปันเลยเหรอ
แอบดูอยู่รอสถานการณ์
อ่ะ อยู่ไกลดิวอยู่ไกลดิว เอาไม่ไม่
สถานการณ์
ไม่รู้ตานี้ปันไปสี่เครื่อง
เอาเห็นแล้วมั้งไม่เห็นควาย
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
หาเจมไปหาเจมเขากลับไปหาเจม
ทางเนิน
ไม่ไม่ไม่มันอยู่โรงงานอยู่
เอาเองอยู่ไหนวะ
อยู่โรงงานอยู่โรงงาน
วนรอบโรงงานอ่ะไอ้มาหานี่
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะใช่เปล่านั่นเปล่า <laughs> นั่นใช่ญาติของคุณหรือเปล่าคะคนไข้
<laughs> หาหาที่วิ่งก่อนมาปุ๊บวิ่งเลยครึ่งเจมใจเย็นเจมอดทนไว้แข็งแข็งใจ
บ้านเล็กบ้านเล็กเจมอยู่บ้านเล็ก
ปั่นเลยดิวปั่นเลยปั่นเลย
แข็งใจ แข็งใจแข็งใจ
อุ้ยมันมันเป็นแมสอุบาทอยู่นะตรงรอบเนี้ย
ไปแล้วมันไปแล้ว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 ไปหาดิวแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน
หลบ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  หลบเลยซ่อนเลยซ่อนเลยซ่อนเลยหลบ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 
คิดว่าเราแอบตู้ใช่ไหมล่ะเปล่าว่าสเต็ปขอบแมปเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเห็นเห็นออร่าเห็นออร่าเห็นออร่าชิบหายแล้วมาปะเนี่ยเปิดตู้หนึ่งสองอ่าเช็คตู้ครับ
เออเออ เฮ้ยลุ้นลุ้นเฮ้ย
เดี๋ยวเช็คตู้ทุบตู้ทุบตู้คนนี้ทุบตู้จริง
เฮ้ยแปลว่ารู้ใจเพื่อนนะเนี่ย เอาลงมาระวัง
เขาไปแล้วบอก
ไปเจม
เห็นเห็น
สเต็ปคอมแมปวิ่งอย่างเร็วเร็วครับพับไม้หนึ่งดอกไปแล้วก็วิ่งยาวชิบหายนะฮะ
ยาวยาวยาวกว่านี้
ยาวกว่านี้ครับเห็นไหมครับผมวิ่งยาวกว่านี้ครับ
ตรงนั้นแมสเฮียมาก
ชิบหายแล้ว หายแล้วครับ
มีอะดรีนาลีนไหม
โนครับเอาวิ่งนะครับ
เอ้ยรอดอยู่ ลบลบ
รอดครับ ไม่โอ้โหรอด
แดดแดด
สมดุลอ้าว ไม่รอดแล้วครับตัวนี้ครับ เออ เจมีเดลิน
อะดรีนาลีนปะไม่
ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีมันไม่มีว้ายเขารู้เขารู้แก วะ
โอโนวันด้วยโอ้โห
อุ้ยโนวัน
โอ้
หน้าโยกเลย
โมลีดิว
ไม่หามุมแอบโอ้โหมุมนี้ ชอบอ้าวมุมมุมมืดมุมมืด
โอ้โหแล้วโมลิเกิดตรงนี้คินชานา
เหี้ยกูสลับกล้องมาโดนแทงซ้าย
คินชานา
แนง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 
เกมนี้ปั่นห้าเครื่องไอ้สาย สายปั่น
มันปั่นอยู่คนเดียวในเกมเนี้ย
แล้วรู้ได้แอบขอบแมปไอ้หนุ่มนี่แนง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  I'm fine
เลิศโลนะ
เออ
I'm okay
แอนชาชูชี
คิงชานา
ใน
แนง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 
ใน
เฮียเปอร์กูปั่น
คนจุกแห้งเลยเฮีย
เฮียเปิร์กปั่นมาหมด
คนจุกลงไปนอนพื้นเลย
คนจุกนอนแล้ว
แตงแนง
ไม่ได้ <laughs> รู้เลยไล่เจมไม่ได้ได้ปล่อยเจมมันน้องเงินก่อน
ไปเต็ม